ไม่ชนนะ เข้าได้อีกนะ หักออกเลยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการหนองแขม NEWS ก็จะขอรายงาน ในวันที่ 26 ตุลาคม 2563 เวลานะครับบ่าย 2 โมงนะครับท่าน ผู้อำนวยการเขตหนองแขมท่านโกมินทร์ชินบุตรนะครับพร้อมด้วยผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตและคณะผู้บริหารเขตนะครับร่วมกัน ลงเรือตรวจ โป๊ะท่าจอดเรือนะครับใน การเตรียมความพร้อมในวันลอยกระทงนะครับก็วันนี้นะครับมาตรวจความเรียบร้อยในการปฏิบัติงานดูแลด้านความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งคลองบริเวณลอย กระทงนะครับตามท่าน้ำต่างๆนะครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นการตรวจสถานที่สำหรับที่จัดให้มีกิจกรรมลอยกระทงนะครับในวันลอยกระทงนี้นะครับและในปี 2563 นี้นะครับก็ นะมีการจัดงานลอยกระทงหลายๆจุดนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับก็ ขอให้พี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังในการใช้ด้วยครับขณะภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็จะคือเป็นการซ่อมสถานที่บางสถานที่หรือว่าบางสถานที่นะครับที่ต้องซ่อมแซมนะฮะและตรงนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการไปสำหรับวัดหรือว่าตัวแทนของวัดมา ปรับปรุงแก้ไข สถานที่นะครับเพื่อที่จะรองรับประชาชนในการจัดงานลอยกระทงในปี 2563 นี้นะครับนะฮะก็ ดูภาพไปเรื่อยๆนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานหนองแขมนิวขอให้ทุกท่านนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับคนละ1ไลค์1แชร์นะครับด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานเขตหนองแขมสวัสดีครับ